สวัสดีค่ะเพื่อนๆที่น่ารัก วันนี้พี่จอยก็จะ รีวิวอีกแล้วนะคะวันนี้ลูกค้าสั่ง กองนี้นะคะลูกค้าที่น่ารักลูกค้ารายใหญ่นะคะสองท่านนะคะสั่งมานะคะ ตอนนี้พี่จอยก็จะต้องบรรจุใส่ถุงแล้วพรุ่งนี้พี่จอยจะเอาไป เคอรี่นะคะพรุ่งนี้พี่จอยจะสั่ง ไปส่งเคอรี่นะคะ นี่ค่ะ ที่ลูกค้าสั่งนะคะก็จะเป็นไก่นุ่ม spicy นะคะไก่นุ่ม spicy ลูกค้าสั่ง มา อีกท่านหนึ่งสั่งมา70ถุงนะคะ70ถุงรวมด้วย มีนรกไก่นะคะเพื่อนๆนี่ค่ะนรกไก่นะคะ นี่นรกไก่นะคะ เยอะมากนะคะบรรจุนะคะเห็นแบบนี้นะคะถุงเดียวทานอิ่มเลยนะคะทานกับข้าวเหนียวก็อร่อยนะคะ แล้วก็ ลูกค้าอีกท่านหนึ่งก็จะสั่งไก่สวรรค์นะคะ บรรจุเยอะเหมือนกันนะคะ นี่ค่ะไก่สวรรค์นะคะ อันนี้เป็นไก่สวรรค์ แล้วก็ อันนี้นรกนะคะพริกนรกไก่นะคะ นรกไก่อร่อยมากๆเหมือนกันนะคะ ลูกค้าสั่งนะคะเป็นลูกค้าที่น่ารักและใจดีนะคะ สั่งมานะคะแล้วก็ลูกค้าก็จะสั่งปลาร้าผัดด้วยนะคะ นี่ค่ะ พรุ่งนี้พี่จอยจะต้องจัดส่งให้ลูกค้านะคะ นี่ค่ะ ปลาร้าผัด นะคะลูกค้าสั่งปลาร้าผัดอย่างเดียวเลยนะคะ20นะคะ สั่งมา รู้สึกจะ20กระปุกนะคะ20กระปุกนะคะพี่จอยก็บรรจุไว้เรียบร้อยแล้วนะคะ นี่ค่ะ ก่อนที่พี่จอยจะ น้องเขาจะสั่งน้องเอาไปชิมก่อนนะคะส่งให้น้องชิมเนาะน้องบอกว่าอร่อยมากน้องก็ สั่งมาอีกนะคะ เพื่อนๆสามารถที่จะเอาไปขายต่อได้นะคะ ถ้าจะทำนะคะปลารามขายต่อเป็นแบรนด์ของตัวเองก็ได้นะคะอันนี้พี่จอยก็ไม่ได้ติดโลโก้ของพี่จอยนะคะยังไม่ได้ติดแบรนด์ของพี่จอยนะคะ พี่จอยยัง ล้นๆอยู่นะคะยังไม่ได้ทำนะคะ ถ้าหากลูกค้าสนใจนะคะเอาไปทำขายต่อได้นะคะ ถ้าใครมีหน้าร้านนะคะใครมีหน้าร้านน่าจะ เอาไปตั้งขายต่อได้นะคะถ้ามีหน้าร้านนะคะ นี่ค่ะ พี่จอยขายแค่3ห่อ100บาทนะคะ3ห่อ100บาทนะคะรสอะไรก็ได้จะเป็นคละเคล้ากันไปนะคะไม่ว่าจะเป็นไก่นรก เป็น นรกไก่นะคะนรกไก่แล้วก็ จะเป็นไก่สวรรค์นะคะ3อย่างคละเคล้ากันไปได้นะคะ อันนี้ค่ะพี่จอยขายแค่3ห่อร้อยนะคะ3ห่อร้อยนะคะเพื่อนๆอันนี้ทั้งหมดลูกค้าสั่งหมดแล้วนะคะสั่งหมดแล้วพี่จอยจะบรรจุใส่ถุงนะคะใส่บรรจุใส่ถุงแล้วก็พรุ่งนี้ ส่งให้ ลูกค้านะคะ ถ้าหากว่าลูกค้าท่านใดอยากจะ ได้นะคะก็สั่งมาได้เลยนะคะต้องบอกล่วงหน้าสัก3วันนะคะจะประมาณ3วันไม่เกิน5วันนะคะถ้าลูกค้าสั่งแล้วก็จะได้ของนะคะ ถ้าหากว่าสั่งวันนี้ได้พรุ่งนี้ไม่ได้นะคะไม่ได้นะคะเพราะว่าทำวันต่อวันอันนี้ก็ทำวันนี้เสร็จนะคะ วันนี้เสร็จบรรจุถุงเรียบร้อยนะคะ ถ้าท่านใด ลูกค้าท่านใดสนใจนะคะ เดี๋ยวตอนนี้พี่จอยก็จะต้องเรียงบรรจุถุงนะคะใส่ถุงใบใหญ่แบบนี้เลยนะคะ ก็เพื่อที่จะ ส่งให้ลูกค้านะคะพรุ่งนี้เนาะนะคะแล้วก็ในส่วนของน้ำพริกนะคะน้ำพริกมีทุกอย่างนะคะน้ำพริกแมงดาน้ำพริกปลาย่างนะคะน้ำพริกเผาน้ำพริกแมงดาน้ำพริกปลาย่าง น้ำพริก น้ำพริกนรกนะคะน้ำพริก ปลาร้าสับนะคะปลาร้าผัดนะคะไม่ผัดก็ได้นะคะแล้วก็มีน้ำพริกเผาผัดไม่ผัดน้ำพริกปลาย่างนะคะน้ำพริกตาแดงนะคะมีให้ครบหมดเลยนะคะอันนี้ก็จะเป็นปลาร้าผัดนะคะทำสุกเรียบร้อยนะคะปลาร้าผัดนะคะพี่จอยขายแค่20 บาทต่อกระปุกนะคะ20 บาทนะคะ นี่ค่ะถ้าลูกค้าท่านใดสนใจนะคะ ทักทายพี่จอยมาได้เลยนะคะอย่างในส่วนของน้ำพริกนะคะ สั่งมาได้เลยนะคะ ต้องรบกวนลูกค้านะคะต้องสั่งตั้งแต่ ลูกค้าต้องเสียค่าส่งนะคะ ค่าส่งเองเพราะว่าแม่ค้าขายถูกแล้วเนาะ รบกวนว่าสั่งอย่างน้อยก็สัก10กระปุกเนาะเคล้ากันไปนะคะมีทุกอย่างของน้ำพริกนะคะ แต่อันนี้น้องเขาสั่งแต่ปลาร้าผัดอย่างเดียวนะคะ ปลาร้าผัดอย่างเดียวตอนนี้พี่จอยก็จะบรรจุถุงนะคะ เพื่อที่จะ พรุ่งนี้นะคะ ที่จะต้องส่งเนาะ อันนี้จะเป็นไก่นุ่มนะคะ น้องเขาสั่งไก่นุ่มหมดเลยนะคะ เพราะว่าน้องเขาบอกว่าเขาไม่ชอบผักชีเนาะถ้าเป็นไก่สวรรค์นี่ก็จะมีเมล็ดผักชีนะคะ ถ้าลูกค้าท่านใดสนใจเอาไปขายต่อได้นะคะไปขายต่อได้เลย นะคะ เอาไปทำขาย50 บาทขายได้นะคะ ของเราบรรจุ1 กรัมนะคะ1 กรัม ไม่ใช่100 กรัมนะคะ100 กรัมขออภัยด้วยพูดผิดนะคะ100 กรัมนะคะ เยอะนะคะเยอะนะคะ นี่ค่ะ พี่จอย ขายส่งให้3 ถุงร้อยนะคะ3 ถุงร้อย เนื้อไก่ล้วนๆเลยนะคะ ส่วนมากพี่จอยก็จะส่ง ไปกรุงเทพนะคะ ลูกค้าจะอยู่กรุงเทพนะคะ วันนี้ก็ส่งลูกค้าที่กรุงเทพนะคะ น้ำพริกมีทุกอย่างนะคะ มีน้ำพริกแมงดาก็มีนะคะท่านใดอาจจะบางคนอาจจะชอบน้ำพริกแมงดาหรือไม่ชอบเนาะ นะคะน้ำพริกแมงดาน้ำพริกตาแดงนะคะ อันนี้เป็นลูกค้ารายใหญ่เลยนะคะ สั่งมาเยอะพอสมควรเลยนะคะ แต่ว่าถ้าเป็น ถ้าสั่ง เยอะเป็นร้อยถุงขนาดนี้นะคะพี่จอยไม่คิดค่าส่งนะคะถ้าคิดเป็นถ้าลูกค้าสั่งนะคะ50 ถุงหรือว่า100 ถุง จะไม่คิดค่าส่งนะคะ อย่าลืมนะคะท่านใดสนใจนะคะทักมาได้เลยนะคะ ทักมาได้นะคะน้ำพริกมีทุกอย่างนะคะ มีน้ำพริกทุกอย่างให้เลือกเลยนะคะถ้าคุณลูกค้า ต้องการน้ำพริกอะไรนะคะ ทักพี่จอยเลยนะคะทักมาได้เลยนะคะ นี่ค่ะพี่จอยก็บรรจุเรียบร้อยแล้วตรงนี้นะคะ ขอบคุณนะคะขอบคุณลูกค้าขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาชมนะคะมาให้กำลังใจพี่จอยนะคะ ขอบคุณมากๆเลยขอบคุณมากมายเลยนะคะ ขอบคุณจากใจนะคะแล้วก็ ติชมกันมาได้นะคะว่า ผิดพลาดประการใดก็พี่จอยต้องขออภัยด้วยอย่าเพิ่งเบื่อกันนะคะ เพื่อนๆทุกคนเข้ามา ขอให้ชมคลิปสักประมาณ3นาทีนะคะแล้วก็ ค่อยคอมเมนต์เนาะนะคะแล้วพี่จอยจะตามกลับไปทุกคนนะคะไปหาเพื่อนๆทุกคน ไปดูคลิปแล้วก็ให้กำลังใจทุกคนนะคะขอบคุณค่ะขอบคุณที่เข้ามานะคะสวัสดีค่ะ